ผมเคยโพสต์ความต่างของคำว่า Jeans กับ Denim มาก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้มีคำหนึ่งฮะเกี่ยวข้องกันก็คือคำว่า Indigo Indigo เป็นชื่อสีครับ สีครามแบบเสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับ บางคนก็จะเรียกสี Jeans กัน ติดปากนะฮะหรือว่าสีน้ำเงินเข้มสี navy blue สีครามเนี่ยได้มาตรงตัวเลยฮะได้มาจากต้นคราม หรือว่า Indigo Tree มีอยู่ในหลาย ๆ ประเทศนะฮะในเอเชียก็จะมีด้วย ไม่ว่าจะเป็นอินเดียเป็นญี่ปุ่น แล้วก็ในเมืองไทยก็จะมีอยู่ในแถบภาค อีสานนะครับ ก็ นำใบครามเนี่ยมาผ่านขั้นตอนการสกัด แล้วก็ผลิตออกมาจนสุดท้ายมาเป็นน้ำครามเป็นวัตถุดิบ นำไปผสมย้อมนะฮะกับผ้า Denim นั่นเองนะฮะหลังจากนั้นก็ ไปเป็นวัตถุดิบในการผลิต เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆ ที่พวกเราใส่กันนะครับ นี่คือที่มาสั้นๆนะฮะเกร็ดความรู้เล็กน้อยของคำว่า Indigo สีครามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับคำว่า Jeans นะ ย้ำนะฮะ Jeans นี่ใช้สำหรับใช้เรียกกางเกงเท่านั้นนะฮะเหมือนกางเกงสแลกเหมือนกางเกงชิโน่อย่างเงี้ย Jeans ใช้เรียกเฉพาะกางเกงกางเกง Jeans แต่ถ้า วัตถุดิบชนิดเสื้อเนื้อผ้าเดียวกัน แต่ถ้าทำเป็นเสื้อหรือเป็นแจ็คเก็ตนะจะเรียกว่า Denim นะฮะ Denim shirt denim jacket นะครับไม่มี เชิ้ต Jeans แจ็คเก็ต Jeans ไม่มีนะครับ ต้องเรียกว่ากางเกง Jeans denim shirt denim jacket ฝากไว้นะฮะผมเอ็ดดี้กุยครับ